ครับผมมาลองเสียงลำโพง soundbar นะครับ มากับ sub นะฮะตัว Yamaha นะครับ เป็นรุ่นนะฮะอ่าเนี่ยนะครับ เป็นรุ่น YSP ขีดห้าร้อยนะครับ มาพร้อมรีโมทคู่มือแล้วก็หม้อแปลงสองลูกนะครับผมแล้วก็สาย SUBWOOFER นะครับผมเสียบลิงก์เข้าหากันได้เลยนะฮะเนี่ยนะ sub ก็เปิดเครื่องครับตรงนี้นะฮะปรับ volume ได้นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ยฮะ ตึบๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเอาเพลงที่มีเบสหน่อย นี่นะฮะ เนี่ยนะฮะตึบๆเลยนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับ ลดเสียงนะ ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้หมดนะ
I was
เนี่ยนะฮะ
you,
อันนี้ก็จะปรับเป็นโหมดนะฮะสาม beam เอส ที นะฮะห้า beam โหมดนะฮะสาม beam เนี่ยนะฮะเยอะแยะมากนะฮะสเตอร์ก็ได้นะครับ เนี่ยนะ My Beam
You say
อันนี้ไม่มีเบสละอ่ะเนี่ยนะ
a riddle
เสียงดีมากนะ
in a ring.
ลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลย
I know love is at the heart of
sub ก็เสียงดีมากครับผม นี่นะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วย นี่นะ
I look into
เนี่ยเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะแถมสายมาให้นะ อ่า
comes and takes me out of time and out of space.
เนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ
Whenever
เนี่ยฮะดิจิตอลนะผมตอนนี้ต่อ coax กับ optical นะครับผมใช้งานได้ปกติทุกช่องนะฮะ อ่าถ้าดูหนังก็ต่อสายภาพเข้าทีวีได้เลยนะครับผม อ่า เนี่ยนะฮะเสียงดีมากนะครับ
Love is all that matters. A miracle
โอเคครับ ฝากร้านนิดนึงครับไลน์เฟซบุ๊กนะ ช่องทางติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับ ผมตรงนี้ก็กดได้เหมือนกันนะ หรือใช้รีโมทก็ได้นะ เปลี่ยน input นะ นี่ครับ เอ ยู เอ็กซ์ ตอนนี้เป็น อ่า coax นะฮะ ดี วี ดี เป็น optical นะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ
Together.